สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ชอ๋องเซียนเต็งวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพฤหัสที่ สี่ เมษายน โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นอิสตันบูลบูยุกเซกพบเบซิตัส คู่ที่ สอง จะเป็นลิเวอร์พูลพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด และคู่สุดท้ายจะเป็นเชลซีพบแมนยู ก่อนที่จะมาดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางโค้ชมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มโค้ชบวกกันยับยับ หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท โอ เอ็น จี เก้าแปด คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือคู่ระหว่างอิสตันบูลบูยุกเซกพบเบซิตัส ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า อิสตันบูลบูยุกเซกแข่ง สามสิบ นัดชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ สิบสอง อยู่อันดับที่ หก ของตาราง ส่วนทางด้านเบซิตัสแข่ง สามสิบ นัดชนะ สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ สิบสอง อยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางทีมเยือนเบซิตัสที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านอิสตันบูลบูยุกเซกที่เป็นฝ่ายชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง ห้า ต่ำ ห้า ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากอิสตันบูลบูยุกเซกแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำ สาม ส่วนทางด้านเบซิตัสแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำ สาม ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านอิสตันบูลบูยกเซกแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สาม ครั้งแพ้ สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สี่ ส่วนทางด้านเบซิตัสแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สอง ครั้งแพ้ สี่ โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำ ห้า และต่อไปเรามาดูกันต่อที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากอิสตันบูลบูยกเซกจะมาในแผน สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านเบซิตัสก็จะมาในแผน สี่ สาม สาม จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งทีมเยือนเบซิตัสที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าเบซิตัสจะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านอิสตันบูลบูยกเซกมีผู้เล่นบาดเจ็บ สาม คน ติดโทษแบน หนึ่ง คน ส่วนทางด้านเบซิตัสมีผู้เล่นบาดเจ็บ ห้า คน ผลสกอร์ที่คาดเบซิตัสบุกไปเอาชนะ ศูนย์ต่อสอง มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างลิเวอร์พูลพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า ลิเวอร์พูลแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ ยี่สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ สอง อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตาราง ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สาม เสมอ หก แพ้ ยี่สิบ อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตาราง บอลคู่นี้มีเกรดบอลที่ห่างกันมาก ซึ่งเป็นทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลที่มีเกรดบอลที่ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าเจ้าบ้านลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านลิเวอร์พูลที่เป็นฝ่ายชนะ หก เสมอ หนึ่ง ใน เจ็ด เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์ต่ำทั้ง เจ็ด นัด ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากลิเวอร์พูลแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ เจ็ด เสมอ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หก โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำหนึ่ง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านลิเวอร์พูลแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำสาม ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง ห้า ต่ำหนึ่ง และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากลิเวอร์พูลจะมาในแผน สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะมาในแผน สาม ห้า สอง จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านลิเวอร์พูลมีผู้เล่นบาดเจ็บ เก้า คน ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีผู้เล่นบาดเจ็บ แปด คน ผลสกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะ สี่ต่อศูนย์ มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างเชลซีพบแมนยู ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า เชลซีแข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบ อยู่อันดับที่ สิบสอง ของตาราง ส่วนทางด้านแมนยูแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบห้า เสมอ สาม แพ้ สิบเอ็ด อยู่อันดับที่ หก ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางเจ้าบ้านเชลซีที่ได้เปรียบที่ได้ลงเล่นในบ้านจะใส่เสียงเชียร์เปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นเจ้าบ้านเชลซีที่เป็นฝ่ายชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ สี่ ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สี่ ต่ำหก ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเชลซีแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้ง สี่ นัด ส่วนทางด้านแมนยูแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านเชลซีแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สาม ครั้งแพ้ สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง ห้า ต่ำหนึ่ง ส่วนทางด้านแมนยูแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สาม ครั้งแพ้ สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง เสมอ สอง ต่ำสอง และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากเชลซีจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านแมนยูก็จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง จากสถิติผลการแข่งขัน สิบ นัดหลังสุดนั้นเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าเชลซีจะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านเชลซีมีผู้เล่นบาดเจ็บ สิบ คน ส่วนทางด้านแมนยูมีผู้เล่นบาดเจ็บ แปด คน ผลสกอร์ที่คาดเชลซีเปิดบ้านเอาชนะ สองต่อหนึ่ง ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามโค้ชแอดไลน์ตามโค้ชมาได้เลย ในกลุ่มของโค้ชมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อโค้ชมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย